ห้องด้วยกัน
ไม่ได้อยู่ห้องด้วยกันกับใคร
นิวโก้
เอ้าเขาดูว่าอยู่ห้องเดียวกันนะเนี่ย
เขาอยู่หนึ่ง
หนึ่งทับสอง
หนึ่งทับสองนิโก้นะอยู่ห้องหนึ่งทับสองแต่หนูแค่หนูอยู่ห้องหนึ่งทับหนึ่ง
นัดนะ อือฮึ
ส่วนห้องแรกน่ะคือหนึ่งทับสาม
ไม่เป็นไร
ห้องแรกทำไมเป็นหนึ่งทับสาม
หนูก็ต้องตั้งใจเรียนไว้ก่อนรู้ไหม
ฟิลเตอร์
ต้องตั้งใจเรียนแล้วถ้าจะเล่นก็ไปเล่นกัน
ใช่ถ้า
ใช่
หลังเลิกเรียนนะ
หนูตั้งใจเรียนเรียนเก่งกับเพื่อนเยอะแยะเลย
โอเคไหมครับ โอเคไหม เดี๋ยวให้แม่ซื้อกระเป๋าให้ใหม่
แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งน่ะ
โอ้ยมันจะเต็มเมื่อแล้วกระเป๋า
ในห้องมีเพื่อนคนหนึ่งในห้องน่ะชื่อไอคิว
เออ
โหรไอคิวเหรอ
ทำไมอ่ะ
แต่หนูชอบเรียกชื่อผิด แล้ว
หนูน่ะ
หนูชอบบอกชื่อเขา
หนูจำชื่อเพื่อนได้ยัง
ว่าอัจฉริยะ
เขาเก่งกว่าหนูเหรอ
เขา เขาชื่อ เอ่อ
ไปจูบดักเขาเข้าพีเตอร์
ชอบลืมตลอดนั่นแหละ
เออว่าสละบ่ไปจักเถื่อ
ชอบเลยนะ
ชอบลืมตลอด
ออกมาทางนี้
ชอบลืมตลอด เอ้ย ชื่อไอคิวนี่
หนูน่ะ ชอบจำเพื่อนชื่อเพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะไปเยี่ยมบ้านนิวโก้อยู่หนูจะไปด้วยไหม
ไป
โอเค
อ่า
อยากไป อยากไป
พี่โปโต้ถามแล้วพี่โปโต้ว่า คุณครูจะมาเยี่ยมบ้านผมครับ
เมื่อไหร่คุณจะไป
โอเคเดี๋ยวไป เอาฟิลเตอร์มาด้วยนะครับ
ทำไมชื่อเหมือนออโต้จังเลยอะ
เอาเพื่อ
เห็นไหมพี่เขายังให้เอาฟิลเตอร์ไปด้วยเลยบอก
ออโต้มอเตอร์ไซค์
ใครแน่ตลอดทางมาเบาๆยัง อ่ะพูดพูดเยอะๆพูดเยอะๆพูดอีกพูดอีก
เอาบอกพวก
พอเห็นพอเห็นแม่แล้วว่าอ่อนนี่
เออ ไอ้ตาแข็งเลย
ต้องตั้งใจเรียนนะ
ไอ้ยังก่อน
คือคนกินเหล้าเมาอ่ะนะ
เก่งๆนะครับเออ
Turn right,
ระวัง
then
ต้องตั้งใจเรียน
ระวัง
turn left.
นะ
กินเหล้าเมาแล้วว่าออกมาเบิดปากกูออกมา
หนูอยากได้อะไรหนูบอกแม่นะแม่ซื้อให้บอก
เอาฟิลเตอร์เน็ตเหรอ
ถ้าหนูตั้งใจเรียนได้ทุกอย่างเลย
โอ้ยผู้ใดกะหอมผู้ใดกะเหม็น
โอ้ร้านนี้ยังนี่ มีเดียมนมสด
ร้านมีเดียม
โอ้
โอ้มีคู่แข่งละเด้อเล็กนมสด
<laughs>
หนึ่งนมสดเนี่ยเป็นมีเดียม
อันนี้มีเดียมโอ้ <laughs> เดี๋ยวเต้นอันบิ๊กบอกวันนี้ลาก ลาก
มีเดียมมันเป็นของหมอ
ลาก เอาเหรอ
เนาะ
มันเป็นเม็ด M E D อ่ะ เม็ดแล้วเขาก็ไปใส่
อืม
ไอ้นี่เป็น
เดียม
มัน
มีเดียม
เหรอมีเดียมเหรอ
ไม่รู้วะ
ไอแอมมากิน
อืม
น้อยแอม
หมอแอม
อันนี้คือทุ่งสีเมืองพี่นาน This is ทุ่งสีเมือง อยู่ทางราชบุรีมีไหมทุ่งสีเมือง
คือคืออะไรอ่ะ
<laughs> เป็น
เขาเขา
เป็นที่
นี่คือปากกาน้ำตก
เนาะ
ปากกาน้ำตก
เป็นที่วิ่งออกกำลังกาย
ดูปากกา เยอะเปล่า
แล้วก็กิน
เป็นสวนสาธารณะ
พ่อ เสียงดัง
ตอนนี้ถ้ากลับไป โลกปกติน่ะ มีจะมีเยอะกว่า
เตอร์กินข้าวยัง
นี่
อ่ะ
เดี๋ยวขอไปโลกปกติ
หูหนวกก็ฟังงูไปฟังเจ้าของเจ้าของ
กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินอะไรมา
อันนี้มันโลกอัศวิน
อืม
โลกอัศวิน
นี่ตรงที่แม่มาบรรจุ
ครับ
เนาะตรงไหน
มันจะมีบันไดล่องหนอยู่ แต่ก็พอเห็น
ศึกษาธิการอำเภอ
นี้เนี่ย
บอ
มันเป็นบันไดล่องหนเนี่ย
ศึกษาธิการอำเภอเมือง
อ๋อ
พอถึงนาฬิกาตรงนั้นแล้ว
Turn right, then continue straight.
จะ อะไรเนี่ย
สำนักงานศึกษาธิการ
เบิ่งงานบัด
นี่ไง
ศึกษาธิการจังหวัด
บัดเดินเฮาเข้าร้านแล้วฝนสิตกเลยนี่เนาะ
อืม
หรือเปล่า
แมน
มันคืออะไรอ่ะ
ตกก่อนอีก
พวกปากกา
อ๋อ
เฮาสิบ่ได้แล่นีบ่
ม ปากกาหรือ
เอาอันไหนเอาอันไหน
มีปากกาแก่ด้วย
อืม
ก็ต้องได้แล่นและจักหมอง
ข้าวเด้อค่ะ
เออ
จอดรถอยู่หมองใด
มันมีไหมในเรื่องของความ
แล้ว
เนี่ยสิมี
เป็นจริง
ปากกาที่หา
บ่ฮู้
ยังมีอยู่บ่เนาะ
ยากที่ หนูแทบจะยากที่สุดก็คือ อันนี้มีสองตัว อันนี้ เนี่ยตัวนี้
อืม
แล้วก็ตัวนี้
แล้วในความเป็นจริงมันมีไหมแบบเนี้ยถ้ามีเดี๋ยวแม่ซื้อให้เลย
เอ่อ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตัวเนี้ยหายากที่สุด
อ่า ครับ
ในความเป็นจริงแล้วนะ
เออในความเป็นจริงไม่มีใช่ไหมฟิล
Continue straight.
เออ
พีเตอร์มันพูดว่าอะไรนี่ continue straight
นี่ไงตรง นี้ที่เขามีงานนั่นเหรอครับปอ
ตัวนี้เนี่ย
แมนแมนงาน
งานเทียนเหรอ
หายาก
งานดูการรำ
แห่เทียนใช่ใช่ใช่
ตัวนี้ยิ่งหายากกว่า
อ๋อครับ
โชว์เทียน
เนี่ยเนี่ย
อ่า
ก็จะมีสแตนขึ้นสองข้างฝั่งทางนี้
เออตัวนี้หา
แล้วก็มีรำ
หา ยากระดับ
ก็ไม่ให้คนขึ้น
เริ่มจะเจ็บ
Exclusive
จะเจ็บ
กันไว้เบิด
อันนี้หายากระดับ
อ๋อสุดๆเลยใช่ไหม
Exclusive นี่
เอ็กซ์คลูซี
ตัวนี้หาง่าย
โอ้มี exclusive
ฟก็โหดเลย
นี่หาง่าย
ด้วย
ใช่แปลไม่ออกหรอก
exclusive แปลว่าอะไรอ่ะ
หาหาง่าย
In three hundred meters, turn left.
หาง่ายง่าย
มันก็ exclusive คืออะไร
ยาก ยาก
แม่ถามแม่ถามว่า exclusive คืออะไร
ยาก
นะ
อันนี้คือยาก ยาก อันอันนี้คือยากมากกว่า ตัวอีกตัวนี้เนี่ย
Turn left.
อืมอืม
หนูก็ไม่รู้ใช่ไหม exclusive คืออะไร
ตัวสีแดงมีเขาสีแดงมีหางสีแดง
ฮะ เออลืมเดี่ยวว่ะ
ครับ
เนี่ย
อืม
และตัวที่ยิ่งหากว่ายากก็คือเป็นตัวรหัสนี่
อ่า
หายากมาก
ค่ะ
เยี่ยมมากเลย
หัวใจ มี
บ่ไปสันติบ่
ถ้าวันจันทร์
ฮะ ไป
Turn left.
ก็สิไปสันตินี่ล่ะเดี๋ยวนี้ค่ะจุดประสงค์เดียวเด้ในโลกนี่
ง่าย ตัวนี้เนี่ยหาง่ายที่สุด
อือฮึ
เป็นสีเขียวแสดงว่าหาง่ายที่สุ
บ่ได้มากินหลายปีแล้วคือ
ด
อ่าคิดฮอด
ฮอดคือฮอด
มันลืม
เออ
ฮะ
ไปดีกว่า
ฟิล์ม แม่น่ะเว้าจากไหนก็ว่าเจ้าสิไปอยู่บ่นั่น
In one hundred meters, at the roundabout, take the first exit.
ไป เจ้าสิไปอยู่บ่เจ้าบ่ไปบ่ไปอยู่หั่นเอาบ่เตรียมพร้อมจักเทื่อ
อืม
เออถ้าว่าสิบ่ใหม่มานำก็คือโพดได้แล้วเพราะเราก็บ่ได้กินถึงนั่นเนาะร้านนี้เออก็สิบอก
บ้าแล้วมาพาหมูมาอยู่
มาตรงนี้
เนี่ยบ่ได้กินมื้อนั้นก็
แล้วก็
อ่าบ่ได้กินบ่
เออ
เป็นหยังคือบ่ได้กิน
ฝนตก
โอ้ยบ่
มามื้อนี้ก็ฝนตกอีก
แล้ววิชาพละนี่เขาสอนอะไร
อ้าวฝนตกแล้วเหรอ
ตกแล้วเด้
อืม
วิชาพละเขาสอนอะไรเขาให้หนูเล่นอะไร ฮะ
มีแต่เรื่องตลกตลก
อะไรอ่ะ
อืม
เติมแกงคั่ว
หืม
หัวนับเอื้อ
นี่คืออะไร
พีเตอร์ เรียนศิลปะกับคุณครูรันจวนน่ะเล่าให้พ่อฟังซิเรียนอะไรบ้าง
เออเรียนอะไรเรียนอะไร
คุณรันจวนที่กำลังจะเกษียณแล้วนะบอก
ครูมันสอนอะไร
สอนแต่ภาษาไทย
เออ
อ้าว
เออดีแล้วจะได้อ่านออก ยายเนี่ยอยากให้เขาแค่สอนภาษาอังกฤษวิทย์แล้วก็เอ้ยไอ้คณิตแล้วก็ภาษาไทยนี่ให้หนูอ่านออกเลยเทอมแรก อันนี้
ไปกว่า
เขายังหมุนมาสอนอยู่
โอ้
อืม
อืม
บอดีภาษา
เยี่ยงไปแล้วเหรอ นี่คือเกมอะไรนะ
เกม Roblox
เฮ้ยเขาว่ามันเละเขาจับเบิ่งแล้วนิ่มมาก
แบบ วายกับมาร์เกอร์
เละอ่ะ
เรากระเป๋า Roblox เหรอ
แม่
เพื่อ
เออมันก็สุก
เหรอ
หนูชอบแบบนี้ที่สุด
กินนะ
อ่าฮะ ไม่ถามว่าจะเอากระเป๋า Roblox ใช่ไหม
ใช่
แต่หนูตั้งใจเรียนตามสัญญาหรือยัง
ก็สิแก้กินเลย
แกกินจะใส่
บอกแม่พูดพูดดังๆตามสัญญาจะตั้งใจเรียน
ตั้งตีเนี่ย อืม
เขาสิว่า
บอกแม่ก่อน
ต้องดังขนาดนั้นก็ได้
แก้ทั้งรถเนี่ยแหละกิน
หืม
เนาะ
ต้องดังขนาดนั้นก็ได้
แม่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยแม่เขาอยากได้ยิน
ออนซอนเลย
จะเป็นนางหนานางอนันทาเนาะ
อืม
โอ้
เอาเสือ
เอาสแต็กทุเรียนนะคะ
หนูไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะ
อืม
แอบ เพื่อน
Turn left.
ค่ะ
ต้องตั้งใจเรียนรู้
Then, your destination will be on the right.
ไหม แม่จะได้ชื่น ใจ
Turn left and
ตายายน้ำตาจะได้ชื่นใจรู้ไหม
then your destination will be on the right.
โอ้หลังด้วย
แล้วขออุ๊บ คือเอา
ฝนตกวันนี้สู้กับบืนมาเนาะก็สิว่า
เออ ฟันก็ไม่มีโอ้เจ็บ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 
เราบอกแล้ว
กัดเจ็บมากเลยเด้อ
ปีเตอร์ปีเตอร์อย่ากัดพ่อ
หนูเป็น
Your
นะ
คนที่ แพ้แรง
destination is on the right.
อืมแพ้อะไรพ่อ
และ เป็นฟันที่ถึงแม้ว่าจะ เอ่อกัด
ฟันห่าง
ฟันห่าง ก็
แต่ว่า
กัดได้
อือฮะ
เออ
ดูซิเข้า
อืม
กัดแรง
ได้ไหม จอดหรือเปล่า
อยากให้กัดอีกเปล่า
ไม่เอาเจ็บแล้วเจ็บเจ็บ
ได้ไหม เอาไปอีกได้ไหม ถ้าไม่ได้ไปจอดนู่นลูกทำไม่ได้
จน
ไปจอดหลังรถคันนู้น ไปจอดแอบขึ้นตรงนี้ก็ได้
เราเล่นแบบนี้ ทีละหนึ่ง Robux เอง
เขามีลมอยู่บ่รถเฮานี่
บ่บ่ได้เอามา เสียใจนะไม่ได้เอามา
การคนอย่างนั้นแฮะ
เออ